สวัสดีครับทุกท่านพบกับช่องจิรนันท์บอนสี ในคลิปนี้ผมจะมาแกะกล่องบอนสี ลูกไม้รหัส MM16 นะครับเราไปดูกันเลยว่าต้นแม่น้องเป็นยังไง นี่คือต้นแม่ของน้องลูกไม้รหัส MM16 นะครับ สวยกันเลยทีเดียว สวยจนได้สั่งต้นลูกเข้ามาเนาะและลูกไม้ต้นนี้ผมได้สั่งมาจาก Facebook ที่มีชื่อว่าไมมินคงปราโมทนี่คือหน้า Facebook ของแม่ค้านะครับ ดูไว้เลย ต่อไปเรามาดูกล่องพัสดุเพิ่งมาสดๆร้อนๆเลย นี่ยังไม่มีการแกะใดๆทั้งสิ้นนะครับ เดี๋ยวมาแกะกันเลย มาแล้ว เดี๋ยวขอแกะตรงนี้ก่อนเนาะ นี่นะครับ โอ้สวยอ่ะ เฮ้ยสวยสวยพี่น้อง ดูต้นจริงแล้วสวยมากๆเลยนะครับนี่ เดี๋ยวเราเอาน้องมาพักฟื้นที่บ้านเรานะ พอน้องพักฟื้นเสร็จแล้วก็เปลี่ยนกระถางนะครับ ก็ประมาณนี้เปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถาง แล้วน้องก็จะปรับตัวได้แล้วก็น้องก็จะสวยเองนะครับ เหมือนแม่เลยนะครับ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ